SawEsanBanthungจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่ง สิเอาะอีปูสู่กินเนาะจ้า ยามนี้ก็เป็นยามอีปูอีปูถืกไส้จ้าปูนาเนาะจ้า เครื่องปรุงของสาวอีสานเนาะจ้าหลักๆก็คืออีปูจ้าอีปูแล้วก็ หอมแดงพริกเนาะจ้า น้ำปลาร้าเกลือแล้วก็ผงนัวเนาะจ้าผงชูรสก็จะมีผักชีลาวจ้าที่ขาดบ่ได้เลยจ้าหอมจ้า นี่ก็คือต้นหอมจ้าหอม ขั้นตอนต่อไปเดียวสาวอีสานเตรียมเครื่องแล้วจ้าเพื่อที่จะนำอีปูนี่ไปตำ ก็จะเอาน้ำมันมาเอาะแล้วจ้าคั่นเอาน้ำมันมาเอาะ จ้า จ้านี่ก็อีปูนาเด้อจ้าที่เราสิเอามาเอาะ นะจ้าเราก็แกะเอา ตรงส่วน ขามันออกจ้า ขามันออก แกะตรงนี้แล้วจ้าแกะตรงเอากระดองตรงนี้ สีเหลืองๆคือมันมันนะจ้าเราก็สิได้ตำใส่เพื่อที่จะเรานำไปเอาะนะจ้า ตำส่วนที่เป็น กระดองมันนี่แล้วจ้าตำให้ละเอียดแล้วเราก็สิได้เอามากรองแล้วจ้ามากรองเอาน้ำ จ้า โอ้มีแต่ตัวมันๆเลยจ้า สีเหลืองๆพวกนี้คือมันของมันนะจ้ามันของอีปู จ้า ไปใส่ก็สิตำเอาส่วนนี้นะจ้าไปตำแล้วก็ไปกรองเอาน้ำมันจ้า จ้า จ้าสาวอีสานสิเอาส่วนนี้แล้วจ้าไปตำ นี่ก็เป็นอาหารที่เราเฮ็ดกินกันง่ายๆจ้ามีปูนามีผัก มีปลาร้าเราก็เอาะกินเลยจ้า เป็นอาหารที่เราบ่ต้องซื้อต้องหาจ้า โอ้ยมีแต่ตัวมันๆจ้าค่ะ สีเหลืองๆมันเด้อจ้าเป็นมัน ปูมันบ่มันแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับตรงมีมันปูนี่นะจ้านี่เนาะจ้า สีเหลืองๆ เดี๋ยวจั่งใดสาวอีสานแกะกระดองปูเพื่อที่จะไปตำเอาน้ำมันออกกันนะจ้า จ้าเมื่อเขาแกะอีปูแล้วนะจ้าแกะกระดองปูกับตัวปูออกกันจากกันแล้วอันนี้ก็คือเป็นส่วนของมันปูนะจ้าเขาก็สิได้เอาจิ้มเอามันปูนะจ้า เพื่อที่เก็บไว้เขาก็จะไปเอาะ นี่ละจ้ะส่วนที่เป็นมันมันนะจ้ะ นี่ละค่ะเสียให้อีปูแซ่บ แกะมันปูแล้ว ส่วนนี้นะจ้ะส่วนที่กระดองปู ที่ แกะได้แล้วเขาก็สิตำเนาะจ้ะตำให้มันละเอียดเลยจ้ะเพื่อเขาจะได้ไป คั่นเอาน้ำมันเนาะจ้ะ สาวอีสาน ตำก่อนนะจ้า อีปูเนาะจ้ะอีปูที่เขาแกะกระดองเราตำละเอียดแล้วเด้อจ้ะ ตำละเอียดแล้วเขาก็สิเอาส่วนมันมันจ้ะส่วนมันที่เขาแกะได้ก็สิมาตำใส่กัน เพื่อจะให้อีน้ำอีปูเขามันเพิ่มขึ้นค่ะ นี่เขาก็ตำเข้ากันแล้วเนาะจ้า ตำมันปูกับดองอีปูเข้ากันแล้วเขาก็เอาน้ำนิดนึงจ้ะเพื่อเขาที่จะได้ไปกรองเอามันปู เขาจะได้กรองเอามันปูแล้วจ้ะ นี่นะจ้ะ น้ำมันปูเขาจะได้กรอง จ้านี่ฮะก็ได้น้ำ เอาะอีปูแล้วเนาะจ้าที่นี่ขั้นตอนต่อไปสาวอีสานก็สิได้เตรียมเอาะจ้าเตรียมปรุง จ้า อันนี้น้ำอีปู เฮาก็ได้แล้วเนาะจ้า เอาน้ำอีปูมาออกก่อน เอาะน้ำอีปูให้มันขึ้นความมันความนั่นก่อนเด้อค่ะ เฮาก็จั่งสิได้เอาหัวหอมกับพริกที่เฮาเตรียมไว้ปรุงจ้า ตอนนี้เฮาเอาะอีปูให้ขึ้นหน้าก่อนจ้า จ้า นี่ก็ความมันของอีปูกำลังเริ่มแล้วนะจ้า กำลังเดือดแล้วจ้า จ้า เฮาได้ปูนามา เฮาก็เฮ็ดกินแบบนี้เด้อค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ บ่ต้องเฮ็ดกินยาก มีวุ้นเส้น ตำปูนา น้ำปูนา แล้วเฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้เลยจ้า เป็นอาหารที่คนอีสานขนานแท้เด้อจ้า แจ่วปูนาเนาะจ้า นี่กะเกลือปรุงรสเนาะจ้า ใส่ผงนัวจักหน่อย ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อจ้า เหยาะน้ำปลาร้าความเข้มข้น จ้า ตอนนี้เฮาเอาะจนกว่าผักเฮาสิสุกเนาะจ้า ผักชีสุกก่อน เฮาก็สิได้ปรุงรสชาติ เป็นตากินเลยจ้า เฮาก็สิเริ่มปรุงรสชาติแล้วจ้า เกลือนิดนึงจ้า ใส่ผงนัวจักหน้อยจ้า ความแซ่บที่ขาดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ กับน้ำปลาร้า สาวอีสานชิมรสกันนะจ้า นี่เป็นเอาะปูนา แซ่บเลยค่ะ แซ่บหอมผักชีจ้า แซ่บหลายๆ จ้า มาเด้อจ้า เอาะปูนาสูตร SawEsanBanthung เสร็จแล้ว จ้า นี่ก็เอาะปูนาแล้วจ้า สูตรสาวอิสานบ้านทุ่ง มาเด้อจ้า มากินเอาะปูนากับสูตรสาวอิสานบ้านทุ่ง อาหารที่เฮาบ่ได้ซื้อได้หาจ้า ปูถืกใส่เฮาก็มาเฮ็ดเอาะ ความมันของปู มันหลายค่ะ หอมพร้อม มาเด้อจ้า ปั้นข้าวเหนียวกินกับเอาะอีปูใส่ผักชีลาว สาวอีสานพากินนะจ้า ใผอยากก็มาเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกล หอมผักชีจ้า มันอีปู หอมผักชี จ้ำน้ำแล้วจ้า แซ่บหลาย แซ่บหลาย ความเข้มข้น มาเด้อจ้า มาเฮ็ดกินง่ายๆ จ้ำน้ำอีปูจ้า แซ่บหลายค่ะ แซ่บถึงใจเลยจ้ะ อาหารพื้นบ้านวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาจ้า